สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาถึงที่ตลาดน้ำอโยธยากันแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งสิ่งหนึ่งค่ะ
โอเค แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดถึงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
กวางคะเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยมันคืออะไรอะคะ
สำหรับกวางน่ะเหรอคะเออเศรษฐกิจสร้างสรรค์ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นการสร้างมูลค่าจากความคิดของมนุษย์นะ
อืม
อ่ะแล้วก็ถามพี่จีบ้างแล้วภูมิปัญญาไทยอ่ะคืออะไร
ภูมิปัญญาไทยเนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่านำการนำความรู้ความสามารถหรือทักษะต่างๆของมนุษย์อะไปใช้เพื่อการแก้ไขปัญหาต่างๆของมนุษย์นะคะ
อื ม
เออแล้วก็
อืม
ภูมิปัญญาไทยเนี่ยพูดตรงๆอย่างหนึ่งก็คือพื้นฐานต่างๆขององค์ความรู้ต่างๆที่สังคมอะรับรู้ยอมรับแล้วก็เชื่อถือว่าสิ่งนั้นๆน่ะมันเป็นสิ่งที่สังคมอะเข้าใจและยอมรับร่วมกันได้ค่ะ
อื ม อ๋อแหมสุดยอดเลยนะคะ เขาสามารถเอามาควบคู่กันได้เนาะ
ใช่โอเคแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันดีกว่านะว่าที่ตลาดน้ำอโยธยาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
จิกวางว่าอย่าให้เสียเวลาเลย เราไปดูกันดีกว่าไหม
ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะไปะ
โอเค ไป
สิ่งที่เพื่อนๆเห็นนั้นเป็นเพียงตัวอย่างคร่าวๆของภูมิปัญญาไทย แต่สิ่งที่เราจะนำเสนอเพื่อนๆนั้น ไม่ใช่เป็นแค่ภูมิปัญญาไทยธรรมดาแน่นอน แต่เป็นการประยุกต์ให้เข้าร่วมกับยุคสมัยและน่าจะโดนใจวัยรุ่นไทย สิ่งนั้นจะคืออะไรเราไปดูกันเลย
แต่ตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูที่ที่หนึ่งที่จะเป็น จุด
ที่สุดของร้านขายของที่อโยธยานะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือร้าน
บุษบา
บุษบา อ่า
อ่าเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าข้างในเขามีอะไรบ้างตามมาเลยดีกว่า
ไปเลย
สิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะเห็นทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่นำมาจากผ้าขาวม้าธรรมดาธรรมดาที่ได้นำมาประยุกต์ใช้ให้เข้าร่วมกับยุคสมัยนั่นเอง
อันนี้เพื่อนๆเห็นแล้วไหมคะ อันนี้คือสิ่งดัดทอนะคะ อันนี้คือผ้าทอที่เอามาดัดแปลงมาจากผ้าขาวม้าและเอามาทำมาเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเป็นกระโปรงเป็นเสื้ออย่างเงี้ยได้หลายแบบนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการต่อยอดของสินค้าจากที่มันอาจจะเป็นแค่ผ้าขาวม้าธรรมดาเนี่ยเราก็สามารถเอามาทำเป็นเสื้อกระโปรงผ้าพันคอ เห็นไหมนี่อย่างกางเกง
กระเป๋า
เก๋ๆสวยงามได้เหมือนกัน อันนี้คือการต่อยอดและการเพิ่มมูลค่าของสินค้าขึ้นมาได้นะคะอีกทางหนึ่งนะ
นี่ค่ะ เห็นไหมมีที่ใส่ ไอโฟน ด้วย มีเยอะเลยค่ะ รองเท้าก็มีนะ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ
ด้านในได้จ้า
สุดยอดเลยค่ะ เขาสามารถเอามาประยุกต์เป็นแบบหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นที่จดเห็นไหม ที่ใส่ทิชชู่
ดูก่อนได้นะคะ
สุดยอดมาก
และถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ประวัติความเป็นมาของร้านบุษบาแล้วล่ะก็ กูรูจริงๆที่จะให้คำตอบก็ไม่ใช่สองคนนี้หรอกครับ แต่เป็นแขกรับเชิญคนพิเศษก็คือพี่มิ้งหรือคุณพรเทพแซ่ลีหุ้นส่วนของร้านบุษบา และเราจะมัวรออะไรกันอยู่เราไปฟังกันเลยดีกว่า
ครับก็เออที่มาที่ไปของของแบรนด์บุษบาก็คือ อ่าพี่อ่ะกับหุ้นส่วนคุณบุตรนะครับก็คุณบุตรเขาออกจากงานเสร็จแล้วก็คือก่อนหน้านี้พี่ทำธุรกิจอยู่กับที่บ้านแล้วแล้วเสร็จแล้ว คุณบุตรเขาอ่ามี มีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งก็คือโปรเจกต์ที่จะแบบอยากจะทำของที่ระลึกที่ขายให้กับทั้งคนไทยคนต่างชาติโดยที่เหมือนว่าใช้ผ้าของคนใช้ผ้าของบ้านเราครับคือเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มามองกันที่ที่ผ้าขาวม้าซึ่งผ้าขาวม้าเนี่ยมันมีอ่ามันมีมันมีส่วนที่เป็นจุดเด่นของมันก็คือลายสก๊อตซึ่งมันซึ่งมันเป็นความเป็นสากลมันไม่ใช่แค่แบบคนไทยต่างชาติเขาก็สามารถรับรู้ได้แต่ว่ามันมีส่วนหนึ่งที่มันมีความเป็นไทยอยู่ก็คือส่วนของเชิงผ้านึกออกไหมคือผ้าขาวม้าเนี่ยมันจะมีหัวมีท้ายแล้วก็คือมันจะเป็นอ่าเป็นเชิงผ้าซึ่งตัวเนี้ยมันจะบอกบอกถึงบ่งบอกถึงความเป็นไทยเพราะนั้นเนี่ยพอเราได้โจทย์มาว่าเออเนี่ยเราจะเอาผ้าขาวม้ามาทำงาน เราก็มาเริ่มคิดกันว่าสามารถทำอะไรได้บ้างโดยโดยสินค้าตัวแรกๆที่ออกมาเนี่ยจะเป็นกระเป๋าโดยที่คุณสมบัติหลักของกระเป๋าผ้าขาวม้าของเราเนี่ยคือเราจะเพิ่ม พัฒนาผลิตภัณฑ์มันนะคือปกติกระเป๋าผ้าเนี่ยมันก็คือจะเป็นแค่กระเป๋าผ้ามาเย็บใช่ไหมแต่ว่าของเราอ่ะคือตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วอ่ะเราก็ใช้การโค้ดเป็นการแบบว่าเอาไปเคลือบนะครับพอเคลือบเสร็จแล้วอ่ะ ผ้าเนี่ยมันก็จะเพิ่มคุณสมบัติของมันก็คือมันก็จะกันเปื้อนกันน้ำไปเสร็จแล้วเราก็มาเย็บเป็นรูปแบบของกระเป๋าอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาที่ไปของของร้านบุษบาว่าเออเป็นการที่เอาผ้าไทยคอนเซ็ปต์คือผ้าขาวม้าซึ่งมีความเป็นสากลเนี่ยเอามาใช้แล้วก็พัฒนาให้กับกลายเป็นสินค้าที่แบบใช้ได้จริงในปัจจุบันนะพวกกระเป๋าจนไปถึงทุกวันนี้ก็คือเราทำเคส ไอโฟน ออกมาได้ปีกว่าแล้วซึ่งผลตอบรับก็ค่อนข้างโอเคมากครับ คือตอนแรกแนวทางของที่ร้านอ่ะก็คือยังไม่ได้มีการทำการตลาดเป็นลักษณะเป็นจริงเป็นจังคือก็จะเป็นแบบเอ่อเรามีหน้าร้านครับหน้าร้านสาขาแรกอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยาก็เป็นขายหน้าร้านแล้วคือมันจะเกิดการแบบบอกปากต่อปากเพราะเนื่องเนื่องจากคือตอนนั้นเนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยผ้าขาวม้ายังไม่ได้เป็นที่นิยมเหมือนสมัยนี้เอ่อตอนนั้นเนี่ยพอพอมีคนเอาผ้าขาวม้ามาทำมาพัฒนาเนี่ยคนก็เริ่มบอกกันปากต่อปากแล้วก็ลูกค้าที่มาซื้อสินค้าหน้าร้านเนี่ยก็คือเอาไปใช้เพื่อนเห็นว่าน่ารักก็กลับมาซื้ออันนั้นคือช่วงแรกเสร็จแล้วในช่วงในช่วงสองปีหลังเนี่ยคือด้วยด้วย ด้วยกระแสของของ Marketing ที่เป็น social network มันค่อนข้างมาแรง แล้วมันต้นทุนในการทำค่อนข้างต่ำ ทางร้านก็เลยเปิด Facebook ของที่ร้าน โดยการใช้ใช้เป็นการ พี อาร์ เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวการเปิดสาขาสินค้าใหม่ออกมา อันนี้คือจะเป็นจะเป็นการสื่อสารทางการตลาดหลักๆของที่ร้าน คือใช้เป็น social network ส่วนส่วนพอพอ social network มันเกิดขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เหมือนมีคนมามารู้จักเรามากขึ้นจากปากต่อปากเนี่ยเราก็เริ่มได้ออกสื่อที่มันเป็นกระแสหลัก ก็อย่างเช่นแบบเป็นการ magazine มาสัมภาษณ์เอาสินค้าเราไปออกในหนังสือ หรือว่ารายการทีวีเรื่องเล่าเช้านี้หรือว่า ผู้หญิงถึงผู้หญิงอะไรเงี้ยครับ เนื่องเนื่องเนื่องจากแบบว่าพอพอหลังจากที่เราแบบว่าอยู่ในกระแสแล้วเนี้ยมันก็เหมือนแบบเป็นการต่อยอดกันไปโดยปากต่อปากระหว่างแบบทีมผู้ผลิตหรืออะไรต่ออะไรเงี้ยก็ค่อยๆมีการแบบว่าเอาของเราไปโปรโมทในสื่อกระแสหลักมากขึ้น ด้วยด้วยและอีกอย่างช่วงหลังคือเราออกงานแฟร์ปีนี้จะเป็นปีแรกที่เราแบบตั้งใจออกงานแฟร์แบบเป็นเป็นเป็นกิจจลักษณะก็คือเราจะออกงานบิ๊กเมษานี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบมีมีมีงานตัวต่อไปซึ่งซึ่งก็หวังว่ามันจะเป็นการแบบต่อยอดของการแบบ พี อาร์ ร้านไปอีกทีนึง ปัญหาที่เจอเนี่ยของของการพัฒนาสินค้าที่ที่นำผ้าขาวม้ามาเนี่ยมันก็มีตั้งแต่เรื่องของการผลิตนะครับ เพราะว่าผ้าขาวม้าเนี่ยมันเป็นผ้าที่ มีการทอลักษณะที่แบบว่าเป็นเป็นสมัยก่อน ทำให้มันมีข้อจำกัดในการใช้งานค่อนข้างเยอะ ตั้งแต่การพัฒนาเนี่ยเราจะพัฒนาเราจะพัฒนาแบบไหน สีที่เราต้องการเป็นแบบไหน อันนี้มันค่อนข้างที่จะยากในการควบคุมเรื่องการผลิต เสร็จแล้วอีกอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเป็นเรื่องของการแข่งขันทางการตลาดนะครับ โดยที่คืออ่า เป็นเพราะกระแสพอกระแสของตลาดมันมาว่าว่าผ้าขาวม้าสามารถเอามาพัฒนาทำงานได้เนี่ยก็เกิดคู่แข่งขึ้นมาเยอะ เสร็จแล้วคือหนทางในการของเราที่จะแก้ปัญหาตรงนี้เราคือเนื่องจากเราเนี่ยเรียกง่ายๆว่าเป็นเป็นคนที่ทำเจ้าแรกๆเราก็ต้องดีไซน์เราก็ต้องออกแบบสินค้าใหม่ออกมาอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะเป็นการหนีคู่แข่งที่ตามเรามา ครับคือถ้าในเรื่องของเรื่องของการอนุรักษ์สินค้าไทยเนี่ยคือถ้าจะให้ฝากก็คือ อยากจะให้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 วัยรุ่นสมัยนี้หรือว่าคนไม่ว่าจะยุคไหนอะไรเงี้ยให้ ให้อุดหนุนสินค้าที่เป็นของไทย แล้วถ้าเกิดอ่า สามารถที่จะประดิษฐ์หรือว่าสามารถคิดต่อยอดรายได้เงี้ยมาช่วยกันทำมันก็จะกลายเป็นสังคม และอีกอย่างตอนนี้ครับมันก็มีมันก็มีช่องทางในการที่จะจัดจำหน่าย หรือว่าช่องทางในการทำการตลาดเยอะแยะ โดยโดยเฉพาะกระแสกระแสของของการตลาดสมัยนี้มันก็เป็นเป็นเรื่องของวินเทจเรื่องของการย้อนยุค มันก็ถ้าเกิดพอเอามาทำจับต้องได้ มันก็ มันก็โอเคอะครับ สาขาตอนนี้ถ้าในกรุงเทพก็จะมีอยู่ที่ห้างสยามพารากอนครับ แล้วก็ห้างดีเอ็มโพเรียม ส่วนร้านสาขาที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีที่ตลาดน้ำอโยธยา ตลาดน้ำหัวหิน ที่ซานโตรินีพาร์คชะอำ แล้วก็ภาคเหนือก็จะมีที่เชียงเชียงเชียงรายไนท์บาซ่าครับ เดี๋ยวภายในเดือนเจ็ดนี้จะมีที่ห้างเมยาเชียงใหม่ ที่เป็นห้างของทางเครือ เอส เอฟ เปิดเป็นที่แรกที่เชียงใหม่ แล้วก็ทางภาคใต้เนี่ยก็จะมีที่เกาะสมุยครับ แล้วก็ที่ภูเก็ต network ที่ที่ที่ร้านใช้อยู่นะครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บุษบา ดอท ช็อป ครับ แล้วก็ภายในประมาณเดือนเมษายนนี้จะมี เว็บออนไลน์ของที่ร้านนะครับ เป็นการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยชื่อ บุษบาออนไลน์ ดอท คอม ยังไงก็ฝากด้วย ครับ